เอาละครับผมก็สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านกันด้วยเลยนะครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ Channel Fzx Gamer นะครับแล้ววันนี้นะครับเราก็อยู่ในเกม GTA San Online บนมือถือและ PC นะครับสำหรับเซิร์ฟเวอร์ LostMan Roleplay นะครับก็สำหรับคลิปนี้นะเดี๋ยวเราจะมารีวิวระบบคร่าวๆภายในเซิร์ฟเวอร์นะครับว่ามีอะไรน่าสนใจกันบ้างนะครับก็จะเป็นเซิร์ฟแนว Roleplay นะครับที่บอกเลยว่าระบบน่าเล่นมากๆนะครับน่าเล่นยังไงนั้นเดี๋ยวเราก็ไปดูกันเลยนะครับก็ก่อนจะไปรับชมยังไงก็ฝากท่านผู้ชมทุกท่านนะครับกดไลค์และก็กดติดตามให้ผมด้วยละกันเนาะเพื่อเป็นกำลังใจกับผมนั่นเองเอาล่ะก็อย่างแรกนะครับผมเมื่อเราเข้ามานะครับเราสามารถกดปุ่ม H นะครับแล้วก็ดูที่กระเป๋าของเราได้นะครับก็กดตกลงไปกระเป๋าจะเป็นประมาณนี้นะครับของที่เขาแจกนะครับก็จะเป็นน้ำกับอาหารนะครับทุกคนแล้วก็จะมีเงินแจกให้เราด้วย 5,000 บาทนะครับมีเมนูช่วยเหลือนะครับ GPS Donate นะครับแล้วก็สามารถกดใช้ของ drop ของได้นะครับสมมติว่าผมจะทิ้งน้ำสักอันหนึ่งนะผมกดไปที่น้ำของผมนะครับแล้วก็กด drop ดูนะซึ่งจะมีจำนวนให้เรา drop นะครับก็ drop สัก1อันแล้วกันนะครับมันเป็นการโยนของทิ้งด้านหน้านะครับเห็นไหมมันจะมีเป็นขวดน้ำตกลงมาปะบอกเลยระบบค่อนข้างดีเลยนะครับแล้วถ้าเราจะเก็บนะครับก็กดเปิดกระเป๋ามาด้านซ้ายนะครับมันก็จะมีของให้เก็บนะเราคลิกไปแล้วกด pick up มาได้นะครับปุ๊บเรียบร้อยจะเป็นการเก็บนะส่วนใครจะใช้นะครับแล้วกดไปที่พิซซ่านะครับแล้วก็กด use สีเขียวนี้ได้นะก็ระบบถือว่าดีมากเลยนะครับด้านหน้านี้นะครับก็จะมีพวกร้านค้านะครับร้านค้าตรงนี้สามารถซื้อพวกอาหารได้นะครับซื้อเก็บเอาไว้เนาะแล้วก็ฝั่งนี้นะครับจะเป็นร้านขายของชำนะครับสามารถซื้ออุปกรณ์ทำงานต่างๆก็มีนะครับมีบุหรี่ไฟฟ้าด้วยนะแคมป์ก็มีเนาะสำหรับแคมป์เนี่ยรู้สึกว่ามันสามารถใช้งานได้แล้วนะแต่แอดมินบอกว่าเดี๋ยวอนาคตนะครับจะอัปเดตระบบล่ากวางมานะครับก็คือมันต้องใช้แคมป์อะไรอย่างนี้เนาะแต่ตอนนี้หากว่าใครจะไปตั้งแคมป์เล่นๆก็สามารถทำได้เหมือนกันนะครับก็ในส่วนตรงนี้ผมขออนุญาตซื้อเป็นอุปกรณ์ถอดอะไหล่รถยนต์นะครับเดี๋ยวผมจะพาไปทำงานถอดอะไหล่รถยนต์ด้วยนะครับก็ซื้อไปเลย 1,500 นะครับซื้อเก็บเอาไว้ก่อนนะสำหรับใครต้องการจะทำงานถอดอะไหล่รถยนต์นะครับส่วนตรงนี้นะครับก็จะมีเป็นรถจักรยานแล้วก็รถมอเตอร์ไซค์ให้เราฟรีๆนะครับก็คือสามารถขี่ได้เลยนะเอาละทุกคนฝั่งนู้นก็จะเป็นกาลาดนะครับซึ่งสำหรับใครที่มาจากผมนะครับแล้วก็ผมแนะนำให้ท่านผู้ชมดูใต้คลิปนะครับมันจะมีแฟนเพจของเซิร์ฟ LostMan นะครับหากใครที่มาจากผมนะครับทักไปเลยว่ามาจาก Fzx Gamer นะครับท่านผู้ชมจะได้รับรถทำงานฟรี1คันเลยนะครับรถหน้าตาเป็นยังไงเดี๋ยวผมจะพามาเบิกให้ดูนะครับ กดปุ่ม Y เนาะแล้วก็รถจะเป็นคันนี้นะครับนี่จะเป็นรถคันนี้เลยกดปุ่ม N นะครับสามารถสตาร์ทรถได้นะนี่ เห็นไหม เนี่ยท่านผู้ชมจะได้รับรถแบบนี้ไปเลย1คันฟรีๆนะครับหากใครที่มาจาก Fzx Gamer นะครับคือท่านผู้ชมแค่ทักเพจ LostMan Roleplay ไปเลยว่ามาจาก Fzx Gamer ครับแล้วเขาก็จะจัดรถคันนี้ให้เราเลยนะก็อย่าลืมทักเพจไปบอกนะครับทุกคนบอกเลยว่าสิทธิ์นี้นะครับมาจากช่องผมคือได้แน่นอนนะทุกคนมาครับทุกคนอันนี้เราก็มาที่ระบบ โรงพยาบาลกันบ้างนะครับสถานีนี้ก็คือโรงพยาบาลนะครับก็กดปุ่ม Y เข้าไปเลยนี่นะครับก็ด้านหน้าตรงนี้นะครับจะเป็นที่ทำการของหมอนะครับผมสำหรับเซิร์ฟเวอร์นี้นะครับตอนนี้เปิดรับทุกหน่วยงานนะครับหากใครอยากจะเป็นหมอตำรวจช่างต่างๆเนี่ยคือเราสามารถติดต่อไปในทาง Discord หรือว่าทักเพจไปสอบถามกับแอดมินดูได้นะครับก็คือตอนนี้เขาเปิดรับจำนวนมากเลยนะครับ ทักไปดูนะครับว่าวิธีการสอบยังไงเนาะโอเคสำหรับใครต้องการนอนเตียงนะครับเราก็ /ICU นะครับเพื่อทำการนอนเตียงนั่นเองนะครับคือท่านผู้ชมเวลาเลือดน้อยๆเนี่ยเรามานอนเตียงได้ค่าใช้จ่ายก็500 บาทต่อครั้งนะครับผมมาครับต่อไปนะครับจะเป็นร้านขายเสื้อผ้านะครับก็คือเราอยากจะเปลี่ยน skin เนี่ยเรามาได้ที่ร้านนี้เลยนะครับมีใน GPS นะครับในสถานที่ทั่วไปเนาะทุกจุดก็คือมีใน GPS หมดเลยนะครับนี่เราเข้ามานะครับเดี๋ยวผมจะพาไปดูนะครับว่าการเปลี่ยน skin ของเซิร์ฟเวอร์นี้จะเป็นยังไงนะครับก็วิธีการง่ายๆกดปุ่ม N นะครับแล้วก็ skin ตอนนี้ก็คือมีแบบจำกัดนะครับก็ skin ที่วางขายก็มีอยู่ประมาณนี้นะครับหากใครที่ไม่รู้ว่า skin นี้เนี่ยหน้าตาเป็นยังไงนะครับเราสามารถไปดูได้ในเว็บนะครับว่า skin แบบนี้เนี่ยหน้าตาเป็นยังไงหากใครชอบแบบไหนก็มาเลือกซื้อกันได้นะครับแอดมินบอกว่าเดี๋ยวจะมีอัปเดตเพิ่มอีกนะครับสำหรับร้านค้าเนาะแล้วก็ทางขวานี้นะครับสามารถซื้อหมวกกันน็อกได้สำหรับใครที่ต้องการมีหมวกกันน็อกนะครับ สมมติผมต้องการเป็นอันนี้แล้วกันนะครับซื้อมาเลยนะครับแล้วก็เดี๋ยวลองใช้ให้ดูนะครับ กดปุ่ม H แล้วก็เปิดกระเป๋าเลย หมวกกันน็อกก็จะเป็นอันนี้นะครับเมื่อเรากดเลือกปุ๊บเราก็กดใช้นะครับนี่เห็นว่าจะเป็นการใส่หมวกกันน็อกประมาณนี้เลยครับทุกคน โคตรเท่ก็สำหรับระบบต่อไปนะครับที่เราจะมารีวิวนั่นก็คือระบบสำหรับ คนมีคู่นะครับ <laughs> คนมีคู่นะก็คือสำหรับใครที่มีแฟนนะครับอยากจะแต่งงานอะไรอย่างนี้นะครับหากเข้ามาเซิร์ฟเวอร์เนี่ยก็จะมีระบบแต่งงานด้วยนะครับใส่หมวกกันน็อกเข้าไปเลยเหมือนโจรเลยวะ <laughs> เข้ามาที่โบสถ์ตรงนี้นะครับใน GPS มันมีบอกอยู่นะว่าเป็นโบสถ์สำหรับคนที่จะมาแต่งงานกันอะไรประมาณนี้เมื่อเราเข้ามานะครับมันก็จะมีบาทหลวงตรงนี้นะครับซึ่งการแต่งงานเนี่ยจะมี ข้อกำกับอยู่ว่าเราต้องมีเงิน 300,000 บาทนะครับคือในการแต่งงานก็คือคู่บ่าวสาวต้องเตรียมเงินมา 300,000 นะครับแล้วก็เราสามารถมาแต่งงานได้ที่นี่นะเมื่อเราแต่งงานเสร็จแล้วเนี่ยเราจะได้รับแฟชั่นหัวใจบนหัวนะครับก็คือมันจะมีแฟชั่นติดหัวว่าเป็นรูปหัวใจสำหรับคู่บ่าวสาวอะไรประมาณนี้นะครับก็เป็นอะไรที่โคตรเจ๋งเลยนะอันนี้ก็เป็นระบบแต่งงานนะครับเอาละครับทุกคนตอนนี้เราก็มาถึงสถานที่อาบน้ำกันบ้างนะครับสำหรับใครที่หลอดอาบน้ำมันไม่เต็มนะครับก็คือตัวแบบสกปรกแล้วอะไรอย่างงี้นะครับเราก็มาอาบน้ำได้นะครับสำหรับหลอดอาบน้ำรู้สึกจะเป็นสีชมพูนะครับ สมมติเราอยากจะอาบน้ำแล้วเราก็กดปุ่ม N เลยแต่ท่านผู้ชมเห็นด้านบนไหมมันบอกว่าคุณยังไม่จำเป็นต้องอาบน้ำนะครับเพราะผมมันเป็นคนที่สะอาดอยู่แล้วนะครับก็คือหลอดสีชมพูของผมมันยังไม่ลดมาเยอะเท่าไหร่นะครับก็คือมันยังสะอาดอยู่นั่นเองนะครับต่อไปเนี่ยก็เดี๋ยวจะพาไปดูระบบนอนกันบ้างนะครับแน่นอนนะครับมีจุดอาบน้ำแล้วก็ต้องมีจุดนอนนะครับทุกคนก็เดี๋ยวจะเข้าไปให้ดูนะครับมีใน GPS เหมือนเดิมนะครับ นี่จะเป็นจุดนอนเดี๋ยวนะทางซ้ายลืม แล้วก็จะเป็นล็อกห้องนอนแต่ละห้องอย่างนี้นะครับก็มีหลายจุดมากนะครับสำหรับใครที่ตัวละครมันเริ่มง่วงแล้วนะครับหลอดนอนเนี่ยรู้สึกจะเป็นสีเทาๆสมมติถ้าผมอยากจะนอนก็เดินเข้าไปเลยแล้วก็กด N นะครับเพื่อนอนแต่มันบอกว่าคุณยังไม่จำเป็นต้องนอนหลับนะครับเพราะว่าผมเนี่ยนอนมาเต็มอิ่มแล้วนะฮะคือที่เห็นว่าใส่หมวกกันน็อกเข้ามานี่ไม่ใช่อะไรนะ <laughs> ใส่เก็บทรงนะครับขอบตาดำปีเลย ระบบต่อไปนะครับก็จะเป็นระบบ Rebel นั่นเองนะครับก็คือจุดสถานที่ไร้กฎหมายนะครับ จุดนี้นะครับก็จะเป็นจุดที่ไว้สำหรับ craft พวกอาวุธต่างๆนะครับสำหรับใครที่เป็นสายฟาร์มฟาร์มแร่ต่างๆ แล้วเราก็มาได้ที่นี่เลยนะครับเพื่อ craft อาวุธนะก็เดี๋ยวผมจะมาให้ดูสำหรับจุดสร้างอาวุธกันเลยนะครับกดปุ่ม N นะแล้วก็ดูที่เลือกสร้างอาวุธได้นะครับก็จะมีอาวุธต่างๆนานาประมาณนี้เลยนะครับไม่ว่าจะเป็นสนับมืออะไรต่างๆนะครับสมมติว่าผมต้องการจะ craft เป็นสนับมือนะครับก็คลิกเข้าไปนะแต่มันบอกว่าของผมมันไม่พอนะครับคือถ้าหากว่าเราอยากดูว่าสนับมือใช้อะไรบ้างก็สามารถดูที่ตรงนี้นะครับดูวัตถุดิบในการ craft นะครับนี่วัตถุดิบก็จะเป็นประมาณนี้นะครับสำหรับแต่ละอย่างนะอย่างเช่นสนับมือก็ต้องมีแร่เฮมาไทต์แล้วก็ไม้ในศูนย์นะไม่ต้องใช้ไม้นะครับแล้วก็เงินอีก 30,000 อะไรประมาณนี้ส่วนอาวุธที่เหลือท่านผู้ชมก็ดูกันได้นะครับและส่วนทางขวานี้นะครับก็จะมีเป็นการ craft ยาต่างๆนะครับก็คือเป็นกล่องยานะครับนี่นะครับก็ต้องใช้ยานะครับผมแล้วก็กัญชาอะไรประมาณนี้โอกาสติดที่ 100% เลยนะครับสำหรับยานะแล้วก็ฝั่งนี้นะครับก็จะเป็นการ craft ของอาชีพนะครับเรากดปุ่ม N นะครับก็จะมีของประมาณนี้คือเราสามารถ craft พวกเบ็ดไปตกปลาแล้วก็พวกเลื่อยเอาไปอันนี้น่าจะเอาไปตัดไม้นะครับแล้วก็ repair kit ก็น่าจะเป็นกล่องซ่อมนะก็เดี๋ยวจะมาแนะนำสำหรับกล่องซ่อมนะครับอันนี้แอดมินเนี่ยได้เอากล่องซ่อมมาให้ผมนะครับก็คือเรากดปุ่ม H ดูนะตอนนี้เนี่ยผมมีกล่องซ่อมอยู่นะครับ repair kit อันนี้นะครับเอาล่ะเดี๋ยวเราจะมาสอนวิธีการใช้กล่องซ่อมนะครับเดี๋ยวผมขอเรียกรถมาสักคันนึงแล้วก็เดี๋ยวจะขับให้มันไปชนให้มันพังก่อนนะครับสักครู่ชนเข้าไปอ่ะน่าจะพอแล้วนะครับผมเอาล่ะตอนนี้ <laughs> รถของเราก็สะบักสะบอมเรียบร้อยนะครับวิธีการง่ายๆเลยนะครับอย่างแรกเนี่ยรู้สึกว่าเราต้องกดปุ่ม N นะครับแล้วก็เปิดฝากระโปรงมันน่าจะเป็นฮูดปะมันบอกว่ารถคันนี้ฝากระโปรงหน้ารถพังแล้วเรียบร้อยถ้าอย่างนี้แสดงว่าเราทำได้แล้วครับเอาละง่ายๆเลยก็คือเรามายืนหน้ารถนะครับแล้วก็ให้เรานะครับทำการกดปุ่ม H นะแล้วเปิดกระเป๋าขึ้นมาแล้วก็เลือกเป็น Repair Kit ของเรานะครับกด Use นะครับมันก็ทำการซ่อมให้เราเลยเห็นปะรอหลอดสีฟ้าเต็มนะครับปุ๊บเต็มเรียบร้อยนะครับรถเราก็กลับมามีประสิทธิภาพเต็ม 100% นะฮะสามารถขี่ไปแว้นได้เรียบร้อยแล้วอะไรประมาณนี้นะครับทุกคน <laughs> ถอยหลังชนทีเดียวกระจกร้าวเลยเอาละทุกคนต่อมานะครับเราจะมาที่จุด Training Zone นะครับผมก็เป็นโซนฝึกอาวุธนั่นเองซึ่งเราก็สามารถกดปุ่ม N เข้าไปได้เลยนะครับเอ้า <laughs> เลือดผมน้อยกว่า 90 ทุกคนผมไม่สามารถเข้าได้ <laughs> ทำไงดีผมคงต้องไปนอนเตียงก่อนนะครับทุกคนเดี๋ยวผมมาอีกรอบนะโหเสียเวลาเลยทีนี้พอดีผมขับรถเซียนเกินอ่ะโทษใครไม่ได้หรอกนะ <laughs> เอาล่ะ มาใหม่อีกรอบนะครับถึงแล้วนะตอนนี้เลือดเราเต็ม100แล้วนะครับผมกดปุ่ม N เข้าไปเลยนี่นะครับก็โซนฝึกอาวุธก็จะเป็นประมาณนี้นะครับเราก็เดินไปทางขวานี่แหละนะมันจะมีจุดเบิกอาวุธอยู่นะครับซึ่งเราสามารถเลือกได้เลยว่าเราต้องการอะไรนะครับอย่างเช่นต้องการคาตานะแล้วก็หยิบมา แล้วเราก็มาลำกันได้เลยนะครับ ก็ถ้าหากว่าเราโดนฆ่าตายนะครับ วิธีการเกิดก็คือรอแป๊บหนึ่งประมาณ 10 วิมั้งครับนะแล้วมันก็จะเกิดให้อัตโนมัติเลยนะครับ ต่อไปเราก็มาเป็นระบบงานกันบ้างนะครับ ก็งานนี้นะครับจะเป็นงานที่มีชื่อว่าถอดอะไหล่อุปกรณ์นะครับ ก็คือเป็นการถอดอะไหล่รถยนต์นะครับเนี่ยมันก็จะมีรถยนต์อยู่นะครับ ที่เป็นรถยนต์ที่พังๆนะครับ <laughs> เราก็สามารถมากดปุ่ม N เพื่อถอดอะไหล่ได้นะครับ แต่แน่นอนว่าเราต้องมีอุปกรณ์ที่เราว่าก่อนนั่นก็คือเดี๋ยวเปิดกระเป๋าให้ดูนะครับ ก็คืออันนี้นะก็อย่างที่บอกว่าเราซื้อได้ที่ร้านค้านะครับ ที่ผมซื้อตอนจุดเกิด โอเค เราจะมาทำให้ดูนะครับ วิธีการก็กดปุ่ม N แล้วก็ทำการงัดอะไหล่รถยนต์ไปเลย จะเป็นประมาณนี้นะครับ แล้วก็พวกอะไหล่รถยนต์ก็สามารถนำไปขายได้ที่ตลาดนะครับ ก็เดี๋ยวท้ายคลิปจะพาไปดูตลาดด้วยนะว่าเป็นยังไงนะ นี่นะครับ มันก็ได้รับ EXP ด้วยนะครับ แล้วก็ได้รับ Auto Part ใช่ไหมอ่านถูกเปล่าวะ อันนี้นะครับแอดมินฝากมานะครับสำหรับใครนะครับที่เข้ามา 5 คนนะครับ พาเพื่อนมา 5 คนเนี่ยก็จะฟรีแก๊งไปเลยฟรีๆนะครับ แล้วก็มันฟรีแค่ 5 แก๊งแรกนะ ท่านผู้ชมน่าจะไม่งงนะ ก็คือมา 5 คนนะครับ ขั้นต่ำก็คือ 5 คนแล้วเราไปขอแก๊งฟรีได้เลยนะครับ แต่แน่นอนว่าได้แค่ 5 แก๊งแรกนะครับผม อันนี้ก็จะมีหลายจุดนะ เราก็สามารถมางัดอะไหล่รถยนต์กันได้นะครับ มาครับทุกคน ก็เรามาถึงสถานที่นี้กันแล้วนะครับ นั่นก็คือแร่นั่นเองนะครับ เอ้ยไม่ใช่แร่ดิ งานขุดเหมืองนะครับ ก็คือนั่นแหละเรามาหาแร่ได้ที่นี่นะครับ ก็จะอยู่บนยอดเขาเลยนะ สำหรับจุดนี้นะครับสำหรับใครที่ต้องการจะฟาร์มพวกแร่เรามาที่นี่ได้เลย และเราก็ทำการไปที่เนี่ยกองหินนะครับ แล้วก็กดทำการกดปุ่ม N นะครับ รู้สึกที่แอดมินบอกนะครับ มันจะเป็นการสุ่มนะ นี่ผมได้ moonstone มานะครับ มาขุดอีกรอบนะครับ ดูว่ารอบที่2ผมจะได้อะไรนะ คือสำหรับใครต้องการหาของไป craft อะไรอย่างงี้มาได้ที่นี่เลยนะ เอากระเป๋าผมไม่พอ <laughs> แป๊บนึงนะ ขอทิ้งของก่อน โอเค ผมทิ้ง moonstone ลงไปละ <laughs> เดี๋ยวมาดูนะครับว่ามันจะสุ่มได้อะไรนะรอบที่2ปุ๊บเรียบร้อย เอาผมได้ moonstone อีกแล้ว มารอบที่3 โอเคครับ ผมได้เป็น coal นะครับผม coal นี่เป็นอะไรอะแร่ coal นี่คือ charcoal ป่ะ <laughs> ไอผมก็ไม่มั่นใจนะ คือกระเป๋าผมมันเต็มไงทุกคนก็เลยต้องทิ้งก่อน โอเค นี่ผมได้เป็น rock นะครับผม rock salt นี่น่าจะเป็นเกลือเหรอ เป็นหินเกลือปะ <laughs> อะไรสักอย่างนะครับ นั่นแหละทุกคนเนี่ยผมก็ทิ้งเอาไว้เต็มเลยนะครับ เดี๋ยวผมทิ้งของอย่างอื่นแล้วก็หยิบพวกแร่มาดีกว่านะครับ เก็บ moonstone มาด้วย โอเค ผมเก็บแร่มาค่อนข้างจะเยอะแล้วนะครับ เดี๋ยวเราเอาไปขายกันดีกว่านะครับ ไปครับทุกคน เดี๋ยวเราไปสถานที่ตลาดกลางกันดีกว่านะครับ ก็เรา GPS นะครับ แล้วเราก็เลือกที่ตลาดกลางนะครับ เดี๋ยวเราจะไปตลาดกลางกันนะครับทุกคน แล้วก็แอดมินบอกว่านะครับ หากใครที่แบบล็อกรถเอาไว้นะ แล้วก็อยากจะปลดล็อกรถนะครับ ตอนนี้คือกด F มันขึ้นไม่ได้นะ เราต้องกด Alternate นะครับผม นี่ เห็นไหมกด Alternate ALT ครับ มันก็เป็นการปลดล็อกรถอะไรอย่างงี้นะ โอเคครับ แล้วก็มาถึงกันแล้วนะครับ ที่ตลาดกลางเนาะ มีแบบป้ายชื่อบอกด้านบนด้วยว่าเป็นตลาดกลาง เราก็เข้ามาเลยนะครับ เดี๋ยวมาดูว่า ที่เรางัดรถมามันขายได้นี่ไงอะไหล่รถยนต์นะครับก็กดปุ่ม N ขายเหมือนกันนะ โอเคก็จะเป็นประมาณนี้นะครับแล้วก็ตรงนี้เราจะมีป้ายนะครับอย่างเช่นการจัดอันดับก็สามารถดูได้ที่นี่นะครับแล้วก็ยังมีเป็นราคาตลาดนะครับก็คือมันจะรีทุกๆ1ชั่วโมงนะครับสำหรับราคาตลาดเนาะโอเครู้สึกว่าเราเก็บพวกแร่มาขายด้วยนี่ไงแร่นะครับก็อ๋อนี่คือแร่ทั้งหมดนะครับที่มันสุ่มมาเนาะเราได้อันนี้มาด้วยนะครับก็ขายไป moonstone ถูกมากเลย charcoal นี่13 บาทเลยนะก็จะเป็นประมาณนี้นะครับทุกคนก็ถ้าใครชอบยังไงก็ฝากกดไลค์ให้กับคลิปนี้ด้วยละกันนะครับน่าจะไม่มีอะไรมากแล้วนะครับและก็อย่าลืมนะอันนี้ย้ำเลยว่าใครมาจาก Fzx Gamer นะครับก็รับรถไปเลยฟรีๆทักเพจไปนะครับย้ำว่าทักเพจเซิร์ฟเวอร์นะครับท่านผู้ชมก็จะได้รถฟรีๆเลย1คันนะครับเอาละครับก็เป็นว่าคลิปนี้นะครับขอบคุณทุกคนที่ดูกันจนจบนะครับใครอยากจะเล่นรายละเอียดใต้ล่างคลิปเลยนะครับสำหรับเซิร์ฟเวอร์ LostMan Roleplay นะฮะเอาเป็นว่าเจอกันใหม่ในคลิปวิดีโอหน้าละกันครับสำหรับคลิปนี้ก็สวัสดีครับผม